พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ ผมดอนชมพูนุชพันธุ์ข้าว นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่แปลง เมล็ดพันธุ์ของทางร้าน แปลงนี้ก็เป็น พันธุ์กขแปดสิบห้านะครับ ซึ่งได้รีวิวไปเมื่อ ยี่สิบ วันที่แล้วนะครับน่าจะได้นะครับ ตอนนั้น ข้าวเพิ่งเริ่มก้มนะครับ เริ่มเริ่มออกรวงเริ่มก้มบ้างไม่ก้มบ้าง นะครับเราก็พา เพื่อนๆชาวนาเราชมแปลงไปไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ข้าวก็สุกแก่แล้วนะครับจนเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ วันนี้วันที่สิบสิงหาคม แปลงนี้ปักดำไปเมื่อวันที่ สิบหกเมษายนนะครับ กำหนดเกี่ยว คือวันที่สิบสาม สิงหาคมนะครับ ก็อยู่ได้ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า วันเลยนะครับ สาเหตุก็น่าจะเรื่องของน้ำนั่นเองนะครับน้ำไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ นะครับทำให้อายุข้าวยืดออกไปอีก นะครับ ก็มีเพื่อนๆบางร้านนะครับลงมานะครับเกี่ยวประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม วันนะครับ ก็ เป็นไปได้นะครับถ้าเกิดน้ำสมบูรณ์ดีนะครับก็เก็บเกี่ยวได้นะครับสำหรับ นาที่ใช้ระบบการเพาะปลูกเป็นการปักดำนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆชาวนาเราชมแปลง อีกสักรอบนะครับก่อนที่จะเก็บเกี่ยว เดี๋ยวยังไงวันเก็บเกี่ยวก็จะมารีวิว ให้เพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งนะครับแล้วก็แจ้งผลผลิตให้ทราบนะครับว่า จะได้สักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมองเข้าไปด้านในนะครับข้าวก็จะ ไม่แน่นเท่าไหร่ นะครับสาเหตุเนื่องจากมีพวกวัชพืชใบกว้างนะครับตอนช่วง ระยะข้าวเจริญเติบโต นะครับ สาเหตุก็มาจากเรื่องน้ำนะครับอย่างที่กล่าวไปแล้ว นะครับ บรรยากาศยามเย็นกับแปลงกขแปดสิบห้า นะครับ แปลงนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ปักดำเป็นกขแปดสิบห้าไปเช่นกัน นะครับ ก็ผลผลิต ที่เก็บเกี่ยวไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ได้ไร่ละตันนิดๆนะครับไม่กว่ามาก นะครับแต่ก็มีเพื่อนๆชาวนา หลายรายนะครับที่ทำกันไปก็ได้ได้เกินนากันเยอะนะครับเนื่องจาก ความอุดมสมบูรณ์ของน้ำดีกว่านะครับแล้วก็เรื่องของดิน ที่พักตัวนานกว่านะครับสำหรับแปลงนี้ เมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ ก็เก็บเกี่ยวแล้วก็เพาะกล้าแล้วก็ดำต่อเนื่องไปเลยนะครับ ทำให้ผลผลิต ไม่เกินนา มากนักนะครับสำหรับฤดูกาลที่แล้ว แต่สำหรับฤดูกาลนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับว่าผลผลิตจะเป็นยังไง นะครับ วันนี้ก็ได้ทำการเก็บเกี่ยว นะครับ วันนี้วันที่สิบสามสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แปลงนี้ปักดำไปเมื่อวันที่ สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้ร้อยสิบ ร้อยสิบแปด ร้อยสิบเก้าวันนะครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราก็มาคอยมาดูกันนะครับว่าจะได้ผลผลิตสักเท่าไหร่ นะครับ ครับกขแปดสิบห้า ครับด้านในก็ ข้าวก็ไม่หนาแน่นนะครับ เนื่องจาก อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับมีวัชพืช จำพวกใบกว้างขึ้นนะครับในช่วงระยะการเจริญเติบโต ทำให้ข้าวไม่ค่อยแตกกอนะครับ สาเหตุที่วัชพืชเยอะก็คือเรื่องของน้ำนั่นเองนะครับอย่างที่ได้ กล่าวไปนะครับถ้าเพื่อนๆติดตามทางช่องของเราตลอดนะครับท่านก็จะทราบดี นะครับ แปลงนี้ก็มีเพื่อนชาวนาของเราสั่งจองไปบ้างแล้วนะครับ ก็อีกเป็นอีกพันหนึ่ง ที่น่าปลูก ในฤดูกาลต่อไปนะครับซึ่ง จะเจอกับอากาศหนาวเย็นนะครับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับอุณหภูมิลด อย่างรวดเร็วพวกนี้ครับ ตัวกขแปดสิบห้าก็จะทนต่อสภาพอากาศ หนาวเย็นและสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ดี นะครับ ซึ่งได้พิสูจน์กันมาแล้วนะครับในเมื่อปีที่แล้วนะครับ ถ้าท่านติดตามทางช่องของเรานะครับเราก็ทำคลิปให้ดูนะครับว่า กขแปดสิบห้าที่ปักดำช่วงเดือน กันยายนนะครับ แล้วก็ผ่านหนาวมาอะไรมานะครับผลผลิตก็ยังได้ไร่ละตันตันเศษ นะครับ ซึ่งข้าวบางพันธุ์ก็ทำไม่ได้นะครับอย่างเช่นพวกกขสี่สิบเอ็ด นะครับ